เกจวัดรัศมี Radial Gauge เกจวัดรัศมี เป็นเกจที่ใช้สำหรับตรวจสอบส่วนโค้งของชิ้นงาน หรือรัศมีของชิ้นงานที่เป็นส่วนโค้ง โดยมีทั้งแบบระบบนิ้วและแบบระบบมิล ส่วนโค้งที่ใช้ในงานก็จะมีทั้งโค้งเว้า และโค้งนูน ในการใช้งานในการวัดส่วนโค้ง โดยใช้เกจวัดรัศมี การวัดส่วนโค้งในการโค้งเว้าของชิ้นงาน และการใช้เกจวัดรัศมีในการวัดส่วนโค้งนูนของชิ้นงาน